สิงโตกำลังถูกหมูป่าบุกเข้าจู่โจม การเผชิญหน้ากับหมูป่า ที่มันไม่รู้จะต่อสู้ยังไง มันยืนนิ่งให้ฝ่ายตรงข้ามพุ่งเข้าชน มันหันหลังและวิ่งหนี มันน่าอายมากสำหรับสิงโตเจ้าถิ่น สิงโตชื่ออลิซา มันเติบโตมาจากการเลี้ยงดูของมนุษย์ มันเลยไม่รู้วิธีล่าเหยื่อ แต่สิงโตหนุ่มที่ไร้เดียงสา กลับรู้จักคู่รักนี้เป็นอย่างดี มันทำให้พวกเขาประทับใจ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการโจมตีของสัตว์ร้ายที่น่ากลัว ในขณะที่ประชากรของเคนยาเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสิงโต สิงโตเพนจรอยู่ในป่าวันนี้ ความหิวทำให้เขามุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงในท้องถิ่น โศกนาฏกรรมจึงเกิดขึ้น ข่าวสัตว์ร้ายกินคนแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ผู้คุมจอร์จเป็นผู้นำการล่าสัตว์ สั่งให้ฆ่าสิงโตกินคน ด้วยความช่วยเหลือจากคนในท้องถิ่น ในที่สุดสิงโตก็ถูกฆ่าตายในที่เกิดเหตุ แต่พอทุกคนมองดูซากสิงโต สิงโตตัวเมียวิ่งออกมา จอร์จไม่มีทางเลือก ยิงเข้าที่สิงโตหนึ่งนัด แต่ไม่นานมันก็สิ้นใจ ในถ้ำพบลูกสิงโตสามตัว สิงโตน้อยไร้พ่อแม่ จอร์จตระหนัก สิงโตแค่อยากปกป้องลูก และเขาก็ยิงโดยประมาท มันเป็นความผิดของเขา จอร์จพาลูกสิงโตกลับไปด้วย หวังว่าจะได้อยู่กับเขาและภรรยา พวกเขารับผิดชอบเลี้ยงลูกสิงโต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งคู่มีลูกสิงโตสามตัวมาเป็นสมาชิกใหม่ของบ้าน แต่การเลี้ยงสิงโตนั้นพูดง่ายกว่าทำ ต้องให้นมลูกสิงโตทุกสองชั่วโมง ระวังพวกเด็กๆจะรื้อค้นบ้าน ลูกสิงโตตัวเมียสามตัว และแต่ละตัวก็มีบุคลิกเป็นของตัวเอง พี่สาวคนโตแข็งแกร่งที่สุดด้วยพลังที่ไม่รู้จบ พี่สาวคนที่สองมักซุกซนและดื้อมาก แต่โจอี้ชอบอลิซาตัวที่สามมากที่สุด แม้ว่ามันจะอ่อนแอที่สุด แต่มันกลับกล้าหาญที่สุด มันชอบสู้กับพี่สาว ตอนอายุสามเดือน ลูกสิงโตเริ่มกินเนื้อ แต่อลิซาผอมเกินไป สู้กับพี่สาวที่แกร่งไม่ได้ โจอี้ต้องให้อาหารมันตัวเดียว ในช่วงนี้ อลิซาทำเหมือนโจอี้เป็นแม่ของมัน ทุกที่ที่เขาไป สิงโตน้อยตามไปไม่ห่าง แต่เมื่อสิงโตน้อยโตขึ้น พวกมันควบคุมยากมาก คู่รักไม่สามารถดูแลสิงโตสามตัวได้ ตัวใหญ่สองตัวถูกส่งไปที่สวนสัตว์ เหลือแค่อลิซาอยู่กับโจอี้ เพราะมันพึ่งพาโจอี้มากเกินไป มันมองดูพี่สาวสองตัวถูกรถพาไป แววตาของอลิซาดูเจ็บปวด มันกำลังเรียนรู้ที่จะเติบโต ทั้งคู่กำลังเล่นกับสิงโต พวกเขาดูเหมือนครอบครัวเล่นกัน แม้ว่าอลิซาจะโตขึ้นมาก แต่ยังคงนอนร่วมเตียงกับจอร์จ เห็นได้ชัดว่ามันคิดว่าตัวมันเป็นมนุษย์ แล้วมันก็ติดคนมาก ชอบเล่นกับคน แต่ช่วงเวลานี้อยู่ได้ไม่นาน เมื่อสิงโตโตเต็มที่ อลิซาทำตัวแปลกๆ มันเริ่มกระสับกระส่าย ไปฉี่ใต้ข้างต้นไม้ เมื่อก่อนมันเคยตามติดโจอี้ แยกจากแม่ไม่ได้ แต่ช่วงนี้เหมือนคนละคน มักจะไปอีกฟากหนึ่งของหุบเขาตัวเดียว เมื่อทุกคนรู้สึกงง อลิซาหายไป คนรีบขับรถตามหา เมื่อพวกเขาพบสิงโต มันคำรามและตื่นเต้น ทั้งคู่รีบไปตรวจสอบ พบสิงโตมีแผลทั้งตัว มีรูเล็กๆสองรูตรงหน้าผาก ดูเหมือนรอยเขี้ยวกัดทิ้งไว้ โจอี้หวนนึกถึงเมื่อสองปีที่แล้วที่สวนสัตว์ เป็นร่องรอยการผสมพันธุ์ของสิงโต ท่าสุดท้ายของสิงโตตัวผู้ มันกัดหน้าผากสิงโตตัวเมีย โจอี้หายกังวลทันที ปรากฏว่าอลิซซ่ามีคู่แล้ว เขายังหวังว่าสักวัน มันจะกลับคืนสู่ธรรมชาติได้ อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด อลิซซ่าที่โตมากับโจอี้ ปรับตัวเข้ากับชีวิตกลางแจ้งไม่ได้ ตามสัญชาตญาณของสิงโต มันวิ่งออกไปก่อกวนฝูงช้าง สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านอย่างมาก จอร์จถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้นำ หากคุณไม่สามารถควบคุมอลิซซ่าได้ จงพามันไปที่สวนสัตว์ไนโรบี โจอี้ทนเห็นมันถูกขังอยู่ในกรงเหล็กไม่ได้ มันจะไร้ซึ่งอิสรภาพ ตัดสินใจฝึกให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติ คู่รักปลดคอสิงโต พามันไปที่ทุ่งหญ้าสวรรณาของเคนยา ที่นี่ โจอี้พบสิงโตอยู่ใต้ต้นไม้ นี่คือสิงโตหนุ่มที่แข็งแกร่งและทรงพลัง กับขนสีน้ำตาลทองแสนสวย สิงโตสองตัวคำราม เหมือนจะมองหน้ากัน แต่อลิซซ่าไม่ยอมลงจากรถ ทั้งคู่จอดรถ มันค่อยๆเข้าใกล้สิงโต เริ่มสัมผัสฝ่ายตรงข้าม กระทั่งหงายท้องเพื่อความรัก แต่ในนาทีสุดท้าย อลิซซ่าตื่นตระหนก หนีกลับขึ้นไปบนหลังคารถ แสดงว่ามันยังไม่พร้อมจะกลับสู่ธรรมชาติ สิงโตถูกเลี้ยงจากมนุษย์ ถ้าไม่ฝึกวิธีการเอาตัวรอดของสิงโตอีกครั้ง มันจะกลับคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้ สิงโตกระโจนเข้าใส่ชายตรงหน้า มันเข้าไปกอดมนุษย์อย่างแน่น อย่างอลิซซ่าที่ถูกเลี้ยงดูจากมนุษย์ การกลับคืนสู่ธรรมชาติของมันนั้นยากเกินไป การฝึกล่าเหยื่อเหมือนเป็นการเล่นเกม มันไม่เคยจริงจังกับมันเลย จนถึงวันหนึ่งจอร์จก็พามันออกไปล่าสัตว์ จู่ๆอลิซซ่าก็พุ่งเข้าหาหมูป่า เมื่อจอร์จคิดว่ามันสามารถจัดการเหยื่อได้ มันตลกมาก อลิซซ่าล้มหมูป่า แต่ไม่รู้วิธีจัดการเหยื่อยังไงต่อ กลับกลายเป็นว่าหมูป่ากลับสู้อลิซซ่าแทน ไล่ตามอลิซซ่าไปไม่หยุด จอร์จเห็นแล้วหงุดหงิดมาก เพื่อให้อลิซซ่าลองล่าเหยื่อเอง ทั้งสองคนปล่อยมันไว้กลางป่าตัวเดียว หลังจากนั้นทิ้งซากเหยื่อไว้ให้มัน ขับรถออกไปโดยไม่หันหลังกลับ อลิซซ่าไล่ตามอยู่นานก่อนที่มันจะรู้ความจริง ทั้งสองคนกลับไปบ้านอย่างกังวล หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ทั้งสองคนเดินกลับไปทางเดิมเพื่อตามหาอลิซซ่า โจอี้นั่งอยู่บนหลังคาตะโกนเสียงดัง แล้วเขาก็เห็นฉากที่หัวใจสลาย อลิซซ่าผู้น่าสงสารหมดแรง ร่างกายอ่อนแอผอมแห้ง มันไม่ได้เหยื่อหรือคู่ครอง ดูสิงโตผู้น่าสงสาร จอร์จควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ถ้าอลิซซ่าไม่สามารถล่าเหยื่อเองได้ ทำไมเราไม่ส่งมันไปที่สวนสัตว์ แล้วใช้ชีวิตที่เหลือตามปกติ โจอี้แย้งกลับ ที่นั่นอะไรก็ดีแต่ไม่มีอิสระ อิสระสำคัญมากหรอ ใช่ ใช่ มันมีสิทธิ์ที่จะอยู่อย่างอิสระ สิงโตเกิดมาตามธรรมชาติ มันไม่สมควรอยู่แต่ในกรง เป็นสัตว์ประดับที่น่าสงสาร โจอี้ไม่ยอมแพ้ฝึกอลิซ่า และตั้งแต่ปล่อยมันไว้ในป่า ดูเหมือนมันจะเริ่มชิน จนวันหนึ่งมันเจอหมูป่าตัวหนึ่ง อลิซ่าไม่ลังเลในครั้งนี้ วิ่งไปข้างหน้า ใช้เขี้ยวจัดการเหยื่ออยู่หมัด เมื่อเห็นฉากนี้ ทั้งคู่ยิ้มอย่างมีความสุข เพราะอลิซ่าค่อยๆเริ่มปรับตัวเข้ากับธรรมชาติ ในที่สุดฤดูผสมพันธุ์ก็มาถึง อลิซ่าถูกพาไปหาฝูงสิงโตเจ้าถิ่น อลิซ่าคำรามเพื่อเป็นการบอกลาทั้งคู่ มันเดินไปและหันหลังหลายครั้ง เหมือนไม่อยากจากไป สิงโตเจ้าถิ่นจะไม่ยอมรับสิงโตแปลกหน้าง่ายๆ อลิซ่าต้องสู้กับหัวหน้าสิงโต เพื่อให้ได้รับการยอมรับ การต่อสู้อันดุเดือดเริ่มต้นขึ้น ในที่สุดอลิซ่าก็ชนะ มันได้รับการยอมรับจากฝูง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ออกจากเคนยา ไม่กี่ปีต่อมาพวกเขากลับมาที่เดิม หวังว่าจะได้เจออลิซ่าอีกครั้ง แต่รอจนวันสุดท้าย ยังไม่เห็นสิงโตสักตัว ทั้งคู่ดูผิดหวังและถึงเวลาต้องจากไป ร่างที่คุ้นเคยปรากฏตัวขึ้นที่ค่าย โจอี้แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง นั่นคือสิงโตลิซ่า ที่มาพร้อมสิงโตน้อยน่ารักอีกสามตัว ผู้เชี่ยวชาญเคยเตือนโจอี้ สิงโตที่เคยคลอดลูกมันจะเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ไม่รู้จักเจ้าของเดิม แต่อลิซ่าก็ยังเหมือนกัน มันตรงเข้าไปกอดโจอี้ ตอนนี้พวกเขายังคงเป็นครอบครัวเหมือนเดิม อลิซ่าเป็นสิงโตตัวแรกในโลกที่สามารถกลับคืนสู่ธรรมชาติได้ เรื่องราวของมันและโจอี้ถูกเขียนเป็นหนังสือ รีเมคเป็นหนัง กระจายไปทั่วโลก รวมอยู่ในตำราเรียนระดับประถมศึกษาด้วย ตอนจบของเรื่อง อลิซ่าคืนสู่ธรรมชาติพร้อมลูกน้อยของมัน ตามที่เขียนไว้ในหนังสือ มันค้นพบหนทางสู่อิสรภาพ และนี่คือเรื่องราวของสิงโตน้อยอลิซ่า